สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ bookreviewshop นะครับ วันนี้จะมารีวิว Suzume นะครับ ของสำนักพิมพ์ phoenix นะครับ ก็ได้ pre-order จริงๆ pre-order ตั้งแต่ธันวา แต่เหมือนเขามีปัญหานะครับ เขาก็เลยส่งอีเมลมาถามว่า ยังรับอยู่ไหมถ้าเกิดยังรับอยู่รอหน่อย แล้วก็จะให้เครดิต 100 บาทเอาไว้สั่งหนังสือในเว็บ phoenix นะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะรอนะครับ ก็ได้มา100นะครับ แต่กว่าจะมาส่งอ่ะก็คือ เมษาวันที่ 10 เมษาปี 66 นะครับ <laughs> นานมากเป็นการทีที่ 4 เดือน 5 เดือนอ่ะ คือนานจริงๆนะครับ วันนี้ก็มาแล้วนะครับ ส่ง DSL มา วันนี้ยังไม่ได้แกะกล่องเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาแกะให้ดูวันนี้เลยนะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ อ่ะนี่ครับ ก็ unbox มาแล้วนะครับ ตอนนี้มันก็ยังมีซีลพลาสติกอยู่นะครับ เดี๋ยวจะแกะ คือผมต้องบอกก่อนว่าผมสั่งเซตใหญ่มานะครับ ไม่ได้ คือด้วยความที่มันเป็นของชินไคอ่ะ แล้วผมก็ตามอยู่แล้วนะครับ ก็เลย ซื้อเซตใหญ่มาเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะคุ้มกับที่รอไหมนะอ่ะอันนี้ก็ เป็น light novel นะครับ การผนึกประตูของ Suzume นะครับ ก็ ผมไม่ค่อยชอบชื่อภาษาไทยแต่ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันแปลอย่างนี้หรือเปล่าหรือชื่อเรื่องมันแค่ Suzume นะครับ แต่ <laughs> ผมว่ามันไม่รู้มัน spoil หรือเปล่านะ อ่ะแล้วก็ข้างหลังจะมีโปสการ์ดให้นะครับผมไม่มั่นใจคือมันจะมีอยู่4แบบน่าจะแถมมาหมดนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแล้วก็จะมีปฏิทิน Suzume นะครับปี calendar 2023 แต่พูดจริงๆนะเขาน่าแถมวันที่มาหน่อยเพราะว่ามัน late มานี่5เดือนแล้วอะ 4-5 เดือนแล้วนี่มันเมษาแล้วอะ <laughs> ผมแกะเลยแล้วนะครับ ก็จริงๆตอนแรกว่าจะสั่งแค่ที่มันเป็นเซตโปสการ์ดนะครับแต่ว่าไหนๆก็มันเป็นของชินไคแล้วนะครับก็เลยสั่งมาหมดเลยนะครับ ก็แพงสุด รวยครับ <laughs> แต่ไม่มีเงินกินข้าวแล้วนะครับ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นปฏิทินนะครับ ข้างในโอ้ พระเจ้าโคตรสวย โคตรสวยเอ้ยพูดจริงๆนี่สวยมากนะอันนี้ กุมภาพันธ์อ่ะอันนี้ภาพมันอันนี้ในภาพในเมะนะครับ แล้วก็เดือน3อันนี้ผมจะเปิดให้ดูทุกอันนะ spoil ให้หมดเลยนะครับให้คนที่ไม่มีอิจฉาเล่นนะครับแล้วก็เดือน4เอ้ยผมชอบนะ ภาพที่มันเป็นฉากแบบนี้ของแอนิเมชันชินไคคือ มันดีอ่ะสวยอ่ะสวยทุกฉากเลยในเดือน5นะครับก็ตัดภาพมาจากเมะนะครับแต่ผมว่ามันสวยนะนี่อันนี้น่าจะเป็นพระเอกของเรานะครับ แต่พระเอกหน้าแปลกๆหรือเปล่าไม่รู้ผมคิดเองหรือเปล่าไม่รู้นะแล้วก็นี่ครับสวยมากภาพฉากคือสวยทุกตั้งแต่เรื่องตั้งแต่ผมดูมาก็คือ Your Name นะเรื่องแรกที่ผมดูแต่ว่าผมก็ดูย้อนหลังมาเยอะนะครับฉากสวยทุกเรื่องเลยนะครับนี่โอ้โห ก็ไม่ได้อยากได้ปฏิทิน <laughs> อยากได้แค่ภาพอย่างนี้นะครับโหนี่คล้ายๆ Your Name เลยนะครับ เป๊ะๆเลยนี่โหสวยมาก ก็คือแคปจาก movie มาแหละนะผมว่านี่โอ้ อ่ะ spoil หมดเลยนะครับไม่รู้ว่าเขาแถมหรือเปล่าเดี๋ยวดูสิ ไม่แถมนะครับ <laughs> ก็มีเป็นปี 2024 เป็นแบบนี้แทนนะครับก็ แล้วก็หมดแล้วนะครับข้างหลังก็จะเป็น Finish Next นะครับก็หมดแล้วนะครับปฏิทิน แต่สำหรับผมก็คุ้มนะผมก็ตั้งไว้อย่างนี้แหละนะครับ อ่ะไฮไลท์ก็คือนี่ครับ ผมไม่มั่นใจว่าผมจำไม่ได้ผมพีมานานแล้วนะครับไม่รู้ว่าเขาแถมแจ็คเก็ตปกพิเศษหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน โอ้หนาอยู่นะ light novel เขาอะนะครับ เขาซีลมาแน่นอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ขออนุญาตตัดนะครับไม่ไหวแล้วครับ โอเค มาดูโปสการ์ดกันก่อนแล้วกันนะครับ ก็น่าจะได้4ใบเลยได้4ใบจริงๆแล้วโปสการ์ดเป็นแบบเงาเป็นแบบ ด้านนะครับแต่เงาด้านหรือเปล่าไม่รู้ นี่ก็มี4ใบเลยทั้ง4ใบแต่ตอนนี้ถ้าเกิดสั่งใน Phoenix อะครับมันจะสุ่มเลือกโปสการ์ดมา1ใบนะครับ พระเอกเราหน้าประหลาดมากเลยหรือผมคิดเองไม่รู้นะ อ่ะแล้วก็มาดู light novel กันครับ ฟึบ อ่ะเดี๋ยวผมดูว่าแจ็คเก็ต เขาแถมมาอันนี้คือปกธรรมดาครับ อันนี้คือปกพิเศษก็คือหันหน้ากับหันหลังเอ๊ะ หรืออันนี้มันปกพิเศษผมไม่มั่นใจนะ แต่ภาพหันหลังมันดู impact ยังไงไม่รู้อะ ภาพหันหลังจะมีแมวด้วยนะไม่รู้ว่าเรียกแมวได้หรือเปล่านะอ่ะ ประมาณนี้เดี๋ยวผมถอดแจ็คเก็ตก่อนนั้น สีมันก็ไม่เหมือนกันเลยนะไอ้ปกที่นางเอกหันหน้ามามันจะออกสีฟ้าสดๆนะครับแต่อันนี้มันจะจางๆหน่อยแล้วก็มีแมวโผล่เข้ามานะครับ แล้วก็ปกข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ นี่นะครับ ก็นี่ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ ข้างในก็จะเป็นนิยายส่วนใหญ่จะไม่มีรูปภาพนะครับก็จริงๆด้วย เป็นคล้ายๆนิยายเลยนะครับนี่ก็ประมาณนี้อ่ะปกหลังนะครับอันนี้ปกหลังปกธรรมดานะครับแล้วก็ ปกพิเศษจะมีนี่ประตูอยู่ด้านหลังด้วยนะครับก็จะมีความแตกต่างกันประมาณนี้นะครับอ่ะก็สรุปสิ่งที่ได้สำหรับผมก็คือคุ้ม8ผมจำไม่ได้นะ800กว่าบาทนะอ่ะก็จะได้ปฏิทินนะครับ12เดือนปี2023ที่มันผ่านไปแล้วมา4เดือน <laughs> แล้วก็โปสการ์ดนะครับ4ใบนี่1 2 3แล้วก็4นะครับนี่ แล้วก็ แจ็คเก็ตพิเศษนะครับไม่รู้เห็นไหมแจ็คเก็ตพิเศษนะครับอีก1ใบนะนี่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ light novel นะครับนี่ โอเค Lightnovel ราคา 315 บาทนะครับ ราคาด้านหลังปกนะ อ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ วันนี้ถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับ bookreviewshop หน่อยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ